สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Trickstar นะครับ ตอนนี้เริ่มหลังนะ ไอ้นี่ครับ ขึ้นมือนะ ใส่ใบเดียวครับ ขึ้นทุกมือนะ และแต่ว่า ไอ้ล็อกเบิร์ดอะเพื่อนมันอะที่ตั้งใจจะมาเล่นคู่อะครับ ใส่สามนะ ไม่เห็นหัวสักทีหนึ่งนะ ไม่เข้าใจมันว่าทำไม แต่ว่าตรงนี้มือแรกครับมีเป็นไลโคลิสครับ ไลโคลิสเนี่ยมันขึ้นมือมามันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ยังดีครับมีฟิลนะ และมีชีนิ้วด้วยก็ช่วยให้โอฟิลมัน search สำเร็จจ้ะ แล้วก็เป็น บูเทียครับ ไอ้บูเทียนี่ก็ใส่ใบเดียวนะ เป็นใบ search นะขึ้นมือจังเลยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันคู่นี้ ตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ ไม่มี hand trap ด้วยครับ ค่อนข้างเสี่ยงนะ ต้องดูฝั่งข้าม run อะไรได้บ้าง ไม่หนึ่งครับ เซตสองครับ แล้วก็ผ่านนะ แปลว่า ถ้าเกิดไม่ใช่พวกลาเบลีเนี่ยก็แปลว่ามือไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของเรานะ เป็นปัญหาของเขาครับ ตรงนี้เข้าเธอครับ โจดีกว่าใครสักคน โอ้โจเป็น Festival ครับ คู่นี้ดีมากนะ เป็น Festival คู่กับฟิลนะ เล่นได้เลยครับ เพราะว่าไลโคลิสอย่างที่บอกนะมันทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ เต็มที่ก็แบบล็อกหลบนะ ตรงนี้เราก็ run ไปเรื่อยๆครับ ใช้เป็น Festival ก่อนเลย สร้างโทเค็นสองตัว แล้วก็ลิงก์นะ ตามสูตรครับ เป็นโคชิก้า แล้วก็ปักฟิลเลยครับ ฟิล search เป็นคาร์ดิน่าครับ แล้วเดี๋ยวลงคาร์ดิน่าใช่ไหม search เป็นฮูดดี้ครับ สเปรย์เล่นต่อนะ ตรงนี้คาร์ดิน่าครับจะ search อ่ะตัวอีเปอร์ครับ อ่ะทีนี้ประโยชน์ของไลโคลิสครับได้ใช้นะ แล้วก็ เดี๋ยวเอฟเฟกของไลโคลิสครับ โชว์เลย ชี้เพื่อนครับ สเปรย์ตัวเองก็ดีขึ้นมือ โหไอหมอนี่ มีเป็นอิมเปอร์กับ Droplet นะ อยากรู้นะว่า deck ใส่อะไรบ้างครับ ตรงนี้ก็โดนเป็น Droplet ครับ ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเร็วไปหรือเปล่านะ เพราะจริงๆเขาน่าจะใช้อาจจะได้คุ้มกันนะเพราะได้ ทีบิวเข้าไปหนึ่งใช่ป่ะอะไรอย่างนี้ รีโซครับ ก็โดนใบนะ ช่างมันไม่เป็นไร แล้วก็สเปรย์เป็นลาโคลิสครับ และคาร์ดิน่าขึ้นมือ ก็ search ไม่สำเร็จนะ ตรงนี้จะไม่มีฮูดดี้ครับ พอไม่มีฮูดดี้อ่ะมันก็ไปไหนไกลไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราก็ไปเท่านี้แหละ นี่ครับ เป็นดีว่าครับ พอดีว่าลงปุ๊บเนี่ย ก็ขอก่อนเลยครับ สองร้อยนะ มีฟิลด้วยอีก สองร้อย แล้วก็เซตสามครับ เป็นบูเชียนะ ก็ตรงนี้บูเชียขึ้นมือมาก็ถือว่าพอได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ run เต็ม combo ใช่ไหมฮูดดี้ไม่ได้ลงเนี่ย ตัวโนเบิลก็ไม่ได้ลงครับ เพราะงั้นมันจะ search บูเทียขึ้นมือไม่ได้ แต่ตรงนี้บูเทียขึ้นมาก็ได้ใช้ครับ ส่วนรีอินคาร์เนชั่นเนี่ยก็ ต้องรอจังหวะหมอๆนะ เพราะถ้าเกิดใช้ปุ๊บมันก็เท่ากับเปลี่ยนมือให้เขาใช่ไหม และไลโคลิสไม่อยู่ด้วย มันก็จะไม่ได้ advantage อะไรนะ ส่วนชีนิ้วก็ค่อนข้างเก่งครับ แล้วก็มีคาร์ดิน่านะเอาไว้เล่นตาหน้า ตรงนี้ถ้าเกิดฝั่งข้ามลงมันก็โดนอีกทีละสองร้อยนะ สองร้อย สองร้อย อะไรแบบนี้ เป็นหนึ่งครับ โคเป็นทีละเมนนะ ช่วงนี้ครับทีละเมนเยอะมากๆนะ เยอะจนแบบผิดปกติเลย ไม่รู้เขาไปเจออะไรกันมานะ โคลงเป็นเรโนฮาร์ดด้วยก็ดีว่าครับ สองร้อย แล้วก็เฟกเขาจะ search นู่นนั่นนะ แล้วก็สครีมครับโม่ต่อนะ ตรงนี้สครีมจะโม่สามใช่ไหมแล้วก็เรโนฮาครับโม่อีกหนึ่งตรงนี้เรามีชีนิวครับ เวลาเจอ Tearlament อ่ะชีนิวมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งแหละ ตีซบเลย โอ้ยังดีนะ โม่เจอแต่ตัวเองอะไร้สาระนะ ส่วนสครีมเนี่ย อ่าถ้าการไม่ถูกส่งลงหลุม สามารถสั่ง search กับดัก Tearlament ก็อาจจะเก่งนะ search กับดัก Tearlament ขึ้นมือได้ อาทิโม่ครับเป็นฮานิสนะ ก็เอาไปอีกสองร้อย สองร้อยครับ แล้วก็ฮานิสจะฟิวชั่น แล้วก็ chain ต่อครับด้วยสครีมนะ ตัวนี้เรามีชีนิวครับ ชีนิวมันไม่ได้สนอะไรเยอะนะ มันแบบเล็งเป้าแล้วก็รีมูฟเลย รีโซครับ อาทีฝั่งข้ามก็ไปเดี๋ยวมันก็ได้ไกลละ search เป็นไอ้นี่เป็นสั่งอะไรสั่งคว่ำใช่ไหมถ้าเกิด control Tearlament ก็สามารถสั่งคว่ำมอนได้ แต่ว่ามอนเราเป็นมอนลิงครับไม่โดนคว่ำนะ ปัญหาคือคาร์ดิน่าเนี่ยถ้าเกิดมันลงปุ๊บก็อาจจะโดนคว่ำได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้ก็โดนรีมูฟทิ้งไปครับ battle เลยครับ พอตีเสร็จปุ๊บ เรามี festival ครับ พอเรื่อยๆไปเนี่ย festival เนี่ยก็จะใช้ประโยชน์หลายอย่างครับ เทคลับมันบอกว่า อ่า ถ้าเกิด monster Trickstar ที่เราควบคุมอยู่ครับ ที่ special มาจาก extra deck อะจะถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกสามารถรีมูฟมันทำลายแทนได้นะ ก็ค่อนข้างเก่งครับ เราก็จะเลี้ยงตัวพวกนี้ไว้ได้ เอาไว้สู้ต่อตาหน้า main สองครับ อ่ะเซตหนึ่งครับ แล้วก็ผ่านเลยนะ ได้พลังคืนไปแล้ว เข้า turn ครับโจเลย โอ้ไอหมอนี่ มาช้าไปหน่อยถ้าเกิดมาตั้งแต่เมื่อกี้น่าจะหาน่าดูนะ ก็ตรงนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะ เพราะเดี๋ยวเราเล่นแค่นี้แหละ main หนึ่งครับ กด text ของไลท์ให้เสร็จเลยครับ ได้ใช้ได้ใช้สักทีนะ ชี้การ์ดคว่ำครับ ถ้าเกิดเปิดไม่ได้ก็คือไม่ได้เปิดละ และซึ่งของเขาเป็นไอใบที่ว่าสั่งคว่ำใช่ไหมเพราะงั้นไม่ได้เปิดหรอก เสร็จปุ๊บเราตีเลยครับ ไอดีว่าครับใหญ่กว่านะ แล้วก็ตีเรโนฮาร์ที่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเล่น พวกนี้ตอน main phase สองตีเลย แล้วก็สองร้อยครับ ไอพวกนี้มันมีอะไรนะ ที่ว่าทำ damage ป่ะ อ่า ทุกครั้งที่ monster Trickstar ทำ battle หรือ effect damage ใส่ฝั่งข้ามได้ก็สองร้อยตีต่อครับสองร้อยครับ ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกสองร้อย main สองครับ เดี๋ยวเล่นต่อยาวๆครับ คาร์ดิน่า search เป็นฮูดี้ครับที่เรา run เต็มระบบไปนะฮูดี้ครับสเปรย์แล้วก็ลิงครับเป็นโนเบิลเดี๋ยวพอเขาตกติดครับไอ้ดีว่าครับสองร้อยใช่และโนเบิลครับก็ทำลายการ์ดนะเราก็ทำลายสครีมก็ได้สครีมน่ารำคาญนะ ก็อ่ะเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูดีเดฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับ ก็เป็น Tearlament ครับ แต่ว่ารอบนี้มาแปลกนะครับ มากับยูเบลนะ ไม่แน่ใจความเชื่อมโยงเหมือนกันนะ ไม่รู้มาด้วยกันได้ยังไง อาจจะว่าเป็นอย่างนี้มั้ง มือแรกมันเลยเล่นไม่ได้นะ แต่ว่ามือแรกเขาก็จั่วเป็นดอบเล็กกับอิมเปอร์นะ เพราะงั้นมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวมั้ง เดี๋ยวดู main deck ครับ ใบแรกครับเป็นดอกบัวนะ มัมมี่ แม็กซี่ อูลาล่าครับ ฮันนิส สโน ชิเดน เรโนฮาร์ด เกลโดครับ เพื่อนมันไม่มาด้วยนะ มูโดล่าครับ อาจจะเพราะที่เต็ม ชาดอบีดครับ มาแดง เดสทูโด อ่า Tearlament คชาครับยูเบลล่างต้นยูเบลสปิริตยูเบลล่างสอง ฟิลสามใบเลยสคีมสองครับ Nightmare Pain Super Fusion Droplet Imperm แล้วก็เป็น Escape ครับแล้วกับดักของ Tearlament นะอย่างละใบ เอ็กต้าก็เป็น Tearlament มากับพวกยูเบลนั่นแหละแต่ก็อย่างที่บอกครับไม่แน่ใจพวกความเชื่อมโยงนะน่าจะแบบว่าอันไหนเก่งก็เล่นอันนั้นละมั้งซึ่ง deck แบบนี้มัน แปลกๆนะส่วนตัวแบบอยากให้แบบทั้ง deck กันไปด้วยกันทั้งหมดมันน่าจะเก่งกว่านะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตานี้ก็เริ่มก่อนบ้างนะครับมือแรกครับมีเป็นฮูดี้คู่กับ Festival ครับถือว่าพอใช้ได้นะแล้วมีฟิวชั่นด้วยถ้าเกิดฮูดี้ไม่สำเร็จครับเลยยังฟิวชั่นต่อได้นะตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย โอ้ แม็กซี่แต่โหวันนะและตรงนี้เราไม่มีอะไรขัดขืนด้วยถ้าเกิดเราเล่นเนี่ยมันสเปรย์เยอะค่ะ Festival สเปรย์หนึ่งเนี่ยลิงก์สองฮูดี้สามลิงก์สี่ลิงก์ห้าโหเยอะนะเพราะงั้นตรงนี้เรามี Imperm สองใบครับเราฝากชีวิตไว้กับ Imperm แล้วกันนะตอนนี้ ไม่หนึ่งครับแล้วก็ไม่ต้องเล่นครับ Imperm ถือว่าเป็นมือดีกว่า เล่นไปก็มีแต่เสียกับเสียนะ ไม่หนึ่งครับ โอ้ตรงนี้อีกฝ่ายเป็น ไวเลสนะครับไวเลสก็ตั้งแต่ช่วงที่มันตก meta ไปก็ไม่เห็นคนออกมาเล่นอีกเลยนะซึ่ง ถ้าเกิดมา run ติดก็เก่งกันนะแต่ตรงนี้เรามีสอง Imperm ครับคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะเพราะมีช็อตสำคัญให้เล็งให้ negate อยู่ บาเรียครับ search เป็น ซาฟิล่า แล้วก็ซาฟิล่าเลย ทิ้งครับโม search โอ้ search เป็นโซโลวิทครับข้อค่าแปลกประหลาดครับถ้าเป็นโซโลวิทเนี่ยแปลว่าบนมือถือ Skull Guardian อยู่แล้วครับแล้วก็แปลว่าอาจจะไม่มีหมวกแดงด้วยแต่ถ้าเกิดมีหมวกแดงอาจจะยุ่งยากนะเพราะว่าไอ้มังกรครับมันการเล็งได้ฮะถ้าเกิด Imperm จะใบเงี้ยเขาก็โยนการเล็งอะไรอย่างนี้ตรงนี้ พิธีกรรมต่อเลยครับใช้เป็นซาฟิล่าครับ อาทีนี้สบายนะครับถ้าเกิดเขาทิ้งมังกรเพื่อลงเป็น Skull Guardian ครับแปลว่ามือไม่มีหมวกแดงนะพอกด text Skull Guardian ครับจะ search หมวกแดงเรา Imperm ปุ๊บทีเดียวเขานิ่งเลยเพราะว่าไอ้ barrier เนี่ยถ้ามันจะการเล็งครับมันจะต้องมีทั้งหมวกแดงมีทั้ง Skull Guardian ใช่กับพวกตัวพิกรรมนั่นแหละแล้วก็ Skull Guardian ครับถ้ามันจะ negate ได้มันจะต้องมีหมวกแดงและถ้าเกิดมันจะได้พลังครับมันต้องมีหมวกแดงบนบอร์ดในหลุมครับถ้าเกิดหมวกแดงยังไม่มามันไม่เก่งเท่าไหร่หรอกตรงนี้ search ครับ Imperm ใบเลย อ่ะเรียบร้อยครับ resolve ทีก็ทางสะดวกนะ เซตสองครับเซตสองนี้อันตรายนะพวกนี้แบบใบเซตแรงๆเยอะ เข้าเถอะครับโจดีกว่า โหแม็กซี่นะถ้าแม็กซี่มาตั้งเมื่อตะกี้อาจจะดีกว่านี้นะแต่ว่ามันก็ได้แค่ใบสองใบฮะตรงนี้เขามีเซตสองใบครับเรามีฮูดี้คู่กับ Festival ครับเดี๋ยว run ได้เรื่อยๆขั้นแรกครับ Festival นำไปก่อนเลย โทเค็นครับสองตัว แล้วก็ลิงก์เป็นโคชิก้านะตามสูตร ฮูดี้ครับเห็นมอนลิงสเปย์ แล้วก็ลิงก์ต่อครับเป็นบูม ไอ้บูมเนี่ยครับอย่างที่บอกเมื่อคลิปวันก่อนจะยังหาประโยชน์ไม่เจอนะนอกจากเอามาลิงก์เพื่อให้ ฮูดี้ search เนาะ โอ้ชี้นิ้วนะเลยจะเสื้อ ฮูดี้นี่ไม่สำเร็จสักสักทีนะวันนี้เนี่ย ตีโซครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ช่างมัน อย่างน้อยได้สเปรย์มาลิงละ อ่ะแล้วก็นี่ครับ อย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดคูดี้ไม่สำเร็จครับ การที่เราจั่วฟิวชั่นขึ้นมา มันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าเกิดเราใส่ฟิวชั่นมาแค่ใบเดียวครับ คูดี้ไม่สำเร็จอะทีเราจะแป๊กเลยนะ ตรงนี้เรามีฟิวชั่นครับ ไปต่อเลย เอาเป็นดามาทิสครับ แล้วก็ดามาทิส search โห พี่จ๋าทำไมพี่ของเยอะจังอะ อิมเปอร์อะ อิมเปอร์ก็ ค่อนข้างแย่ครับ เพราะพลังสู้ไม่ได้เลยนะ แพ้ห้าสิบน่าเกลียดสุดๆตีซบเลย ไปต่อครับ ออกเป็นโนเบิลครับ โนเบิลมันก็จะสองพันนะครับ แต่ว่ายังดีครับโนเบิลอ่ะมันจะชุบไอ้นี่ได้อะดามาทีครับ พอชุบปุ๊บ มาอยู่ในช่องที่มันลิงก์อยู่ครับ ไอ้โนเบิลจะตีสามพันนะ น่าจะชนะอยู่ โนเบิล search ก่อนเลยครับ search เป็นบูเซีย แล้วก็กดเทคชุบหนึ่งตัว ก็เราต้องทำลายนี้ให้ได้นะ เพราะงั้นเราก็ชุบเป็น ดามาทิสนี่แหละ สามพันแล้วครับ ตีเลย อ่ะเสร็จปุ๊บเรามีต่อครับโคชิก้านะรีมูฟครับ แล้วก็หัก life point ฝั่งข้ามเท่ากับพลัง ค่อนข้างแรงนะแล้วก็ตีต่อเลย เซตสองใบครับ ทีเนี้ยพอฝั่งข้าม life point เหลือน้อยๆเลยเนี่ย deck เรามันก็จะดีประมาณหนึ่งนะ เพราะว่า deck เรามันก็แบบค่อยๆต่อทีละเล็กใช่ป่ะ ถ้าเกิด life point เขายิ่งเหลือน้อยครับ โอกาสที่เราจะต่อจนชนะมันก็มีเยอะใช่ป่ะล่ะ ตอนนี้ดาวเฟกครับ มือไม่เหลือครับ แม็กซี่มีก็จะโยนเลยนะ แต่ตรงนี้ครับ น่าเสียดายนะ life point ฝั่งข้ามเหลือน้อยแล้ว แต่ว่าตัวที่แบบคอย ทำ damage แต่มันไม่มีเลยเนาะ เป็นหนึ่งครับ ก็ไปต่อครับเป็นบาเรียนะ search ครับ ตรงนี้ search เป็นเรเดียนนะครับ ซึ่งแปลกประหลาดมากๆนะ ปกติ นึกกรณีที่จะ search เป็นเรเดียนไม่ออกเลยนะ เพราะจริงๆมัน search เป็นใครอะ search เป็น หมวกแดงป่ะ หมวกแดงลงปุ๊บ แล้วก็เอาเป็นไอ้เบสซิ่งอะมาเบสซิ่งเก็บ น่าจะเล่นต่อได้ไกลกว่านี้นะ ตรงนี้แปลเป็น เรเดียนที่นึกไม่ออกเลย โอ้ฟ้าผ่านะเลยจะซื้ออะ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีเป็น festival ครับ แต่ว่าตัวดามาทิสจะถูกทำลายนะ เพราะว่ารอบนี้ดามาทิสมันชุบมาจากหลุมใช่ไหมถ้าเกิดเป็นดามาทิสตัวแรกครับที่มาจากอิตาเด็กอะมันจะไม่มีใครถูกทำลายนะ อ่ะเซตหนึ่งครับ จัวดีกว่าโอ้ล็อกเบิร์ดล็อกเบิร์ด อาจจะเก่งก็ได้มั้งตัวนี้ฝั่งข้าเปิดเป็นเรเดียครับเรเดียมันจะมีเทคที่เอาเป็นเทคทำลายการ์ดใช่ไหมอีกเทคหนึ่งคือ เอา monster พิธีกรรมครับ หรือเวทพิธีกรรมครับจากหลุมหรือมือได้เข้า deck แล้วก็สเปรย์ไวเลสหนึ่งตัวจาก deck ได้ ไม่หนึ่งครับกดเทคของโนเบิลเลยครับ ชุบหนึ่งตัว ก็ชุบเป็นดาบาทีนะครับ เดี๋ยวเราตีทำ damage รัวๆ แล้วก็ฝั่งข้ามครับเชเป็นเรเดียนนะเรเดียนก็ยัดครับ ยัดสุรวิทย์แล้วก็สเปรย์หนึ่งตัวสเปรย์เป็นหมวกแดงนะ แล้วก็ชุบบ้างครับชุบเป็นดามาซิขึ้นมา แล้วก็หมวกแดงครับหมวกแดงมันจะได้ เอาเวทมาเซตจ้ะเพราะฉะนั้นน่าจะน่ารำคาญครับเรามีอิมเปอร์นะใบเลยครับแล้วเราจะได้ใบ บาเรียด้วยซึ่งใบบาเรียไปก็ไม่มีความหมายนะ ในเกมไปเลย ดีโซครับ อ่ะทีนี้เราก็เข้าไปครับเราก็ตีไปแล้วนะน่าเสียดายนะที่ไอ้นี่มันชนะมันชนะมาสามพันห้าสิบนะถ้าเกิดดามาทีครับตีผ่านอ่ะไอตัวโนเบิลครับตีปุ๊บก็จบเกมได้นะแต่ตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับ ตีเลย อาทิฝั่งข้ามเหลือแค่พันเดียวครับก็ค่อนข้างอยู่ในระยะหวังผลของบูเทียครับถ้าเกิดเขาลงใครสักคนมาเนี่ยและบูเทียเปิดปุ๊บก็น่าจะชนะได้เลยนะ ไม่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นบาเรียครับ search แล้ว search อีกนะ search รัวๆอ่าตัวนี้เป็นซาฟิล่าแล้วครับเพราะว่าตรงนี้เขามีหมวกแดงในหลุมแล้วครับถ้าเกิดเขาเล่นต่อก็อาจจะเล่นต่อได้ ตัวนี้ฝั่งข้าม search ปุ๊บเรามีล็อกเบอร์ครับที่นานๆจะขึ้นมาทีนะก็โยนไปเถอะ แล้วก็ไปต่อครับเป็นเรเดียนนะเรเดียนก็ยัดครับแล้วก็สเปรย์ อันนี้จริงๆน่าเสียดายนะเพราะว่ามือเขาสามใบคิดว่าน่าจะ ควรจะพิธีกรรมได้แล้วป่ะเพราะว่าเรเดียนอ่ะควรจะเก็บไว้ใช้เฟกที่ว่าทำลายการ์ดเนาะ ตัวนี้ก็เป็นโซลวิทครับล่ามังกรนะแล้วก็ซาฟิล่าครับโช ก็เหมือนเดิมครับโม่แล้วก็เสิร์ฟไม่ได้นะครับเพราะติดล็อกเบอร์ครับแต่มันสามารถเก็บจากหลุมได้ด้วยก็เก็บเป็นสเกลการ์เดียน แล้วก็ซาฟิล่าครับรีมูฟพิธีกรรม แต่เนี่ยมีบนมือเนี่ยถ้าเกิดมีบนมืออย่างเงี้ยจริงๆไม่ควรนะควรจะเก็บเรเดียนเอาไว้ทำลายการ์ดอย่างน้อยก็ทำลายใบหลังอะไรก็ได้เนาะเพราะงั้นก็ช่วยไม่ได้เนาะ ตัวนี้อีกฝ่ายครับลงเป็นสเกลการ์เดียนครับแล้วก็เอฟเฟกของหมวกแดงครับในหลุมเห็นมาพิกรรมลงจะชุบตัวเองขึ้นมา แล้วเราก็เปิดเป็นบูเทียครับฝ่ายข้ามเหลือพันเดียวครับบูเทียทำลาย monster หนึ่งตัวแล้วก็หัก life เท่ากับพลังหารครึ่ง แล้วก็ระเบิดสเกลการ์เดียนทิ้งไปเลย แล้วก็อ่ะไอ้เมื่อตะกี้ครับอีกอย่างนึงนะที่ตรงที่ซูโรวิทลงมาครับเรายังไม่เปิดบูเทียครับเพราะว่าเวลาเปิดปุ๊บเนี่ยมันเล็งเป้าใช่เล็งเสร็จปุ๊บไอซูโรวิทครับมาดีขึ้นมือมันหนีได้ครับเพราะงั้นเป้าจะหายไปนะเพราะงั้นเราก็ต้องรอครับเพราะยังไงสเกลการ์เดียนมาอยู่แล้ว ดีโซครับ มังกรมาก็ไม่มีความหมายครับอ๋อไม่ใช่มังกรเนี่ยออกเป็นสเกลการ์เดียนครับ แล้วก็บูเทียครับระเบิดทิ้งเลยแล้วก็พันยี่สิบห้าจบเกมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมหลายๆที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะเพราะบูเทียเนี่ยมันเป็นใบที่ไม่ควรจะสำเร็จเลยนะเพราะว่ามัน search มาให้ฝั่งข้ามเห็นใช่ search เสร็จปุ๊บก็เห็นให้เห็นชัดๆเลยนะว่ามันทำอะไรได้แล้วมันต้องมีอะไรอยู่บ้างแต่ว่าได้ใช้บ่อยผิดปกตินะก็แปลกดีเหมือนกันก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น lead deck ของไวเลสนะคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับที่เคยจัดนะแต่ว่าที่จัดมันไม่ใส่ Super Fusion นะแล้ว deck เขาเกินด้วยก็ main deck ครับใบแรกครับเป็นเวเลอร์นะ หมวกแดงครับแม็กซี่ ดีไวเนอร์อูราละซาฟิล่าสุรวิทย์ แล้วก็เป็นไทอาร์ตครับ นิบิลุ สุรวิทย์มังกรสกอร์การเดียครับแล้วก็เป็นออสไดเพนดูลัมนะทันเดอร์โบฮาร์ปี้สปาเกตตี้ครับใส่ใบเดียวนะที่จะสปาเกตตี้เก่งมากๆกันในพิธีกรรมนะแล้วก็เป็นพัดเก่าครับ อ่าเวทพิธีกรรมบาเรียสามเบสซิ่งซูเปอร์ฟิวชั่น ชีนิ้วชี้ดาบอิมเปอร์สองใบครับแล้วก็เป็นเรเดียนนะเอ็กต้าก็ น่าจะใส่มาแค่เอามาแค่โม่ใช่สองสามตัวแล้วก็มาฟิวชั่นที่เหลือก็เหมือนใส่มาอย่างนั้นนะไม่ได้ใช้อะไรเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ก็วันนี้ครับผมสำหรับ deck Trickstar วันนี้นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ